บ้านวังบอนเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตตำบลชัยนาม มีแนวเขตติดต่อกับหลาย ๆ หมู่บ้าน มีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหายาเสพติด ผู้นำชุมชนและคนในชุมชนจึงได้ร่วมแรงร่วมใจในการหาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บ้านวังบอนได้มีการจัดประชาคมเข้าสู่เป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เข้ารับการประเมินเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งปลอดยาเสพติด และเข้ารับพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังบอนได้รับการคัดเลือกในเวทีการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอวังทอง เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินระดับอำเภอ โดยทั้งนี้กองทุนแม่ของแผ่นดินตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังบอนได้เข้ารับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดกองทุนแม่ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังบอนได้เข้ารับใบประกาศนียบัตร องค์กรแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจากอำเภอวังทอง กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังบอนมีการบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก ห้า ก ได้แก่การรวมกลุ่มของประชาชนในพื้นที่ ก่อตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีการรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่อง มีการร่วมแรงร่วมใจในการคัดเลือกคณะกรรมการ เพื่อดำเนินกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมกันกำหนดกฎระเบียบกติกาของหมู่บ้านด้านยาเสพติด และติดประชาสัมพันธ์ไว้ที่ศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังบอนได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินเมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน แปดพัน บาท ประชาชนในพื้นที่ร่วมแรงร่วมใจใช้ภูมิปัญญาและแรงศรัทธาในการทำให้กองทุนเติบโต ปัจจุบันมีการเก็บรักษาเงินกองทุนไว้ที่ธนาคารในชื่อบัญชี กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังบอน และมีผู้มีอำนาจเบิกจ่าย สองในสาม ทุกครั้งจะมีการประชุมขอมติจากสมาชิกในการเบิกจ่ายเงิน มีการทำชี ทำบัญชีให้เป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้ตามหลักธรรมาภิบาล กองทุนแม่ของแผ่นดินมีการดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ โดยระบุไว้ในแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีการติดตามผลการดำเนินงาน เช่นการส่งเสริมให้เยาวชนออกกำลังกาย บำเพ็ญประโยชน์ มีการร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการแก้ไขปัญหายาเสพติด เช่นการส่งเสริมและเพิ่มทักษะทางอาชีพ แก่เยาวชนกลุ่มเสี่ยง มีการมอบทุนในการประกอบอาชีพเริ่มต้น ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ให้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการ เช่นศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัย กศน ในการฝึกอบรมอาชีพ การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ให้มีเอกลักษณ์และโดดเด่น เช่น การทำไข่เค็มใบเตย เป็นต้น กองทุนแม่ของแผ่นดินได้นำระบบสารสนเทศมาใช้ในการดำเนินงานประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในนำภาพประกอบปักพิกัดในแผนที่ Google Earth เพื่อให้บุคคลที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในเบื้องต้น เป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกองทุนแม่ไปในตัว นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดความรู้ในการดำเนินงานให้แก่บุคคลที่สนใจ เช่นเยาวชนในพื้นที่ สภาเยาวชนแห่งประเทศไทย ได้เข้ามาเรียนรู้กิจกรรมการดำเนินงานการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติด พร้อมทั้งถอดองค์ความรู้เพื่อนำไปดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ของตนเองต่อไป ชมรมคนหัวใจเพชร เป็นโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังวอน ที่ได้ขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม
ส่วนการหัวใจเพชรเนี่ยครับเป็นการรณรงค์ที่ช่วยคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่หนักๆเนี่ยให้ลดละหรือเลิกไปเลยก็ได้นะครับ คือเป็นจิตอาสาในการช่วยในการลดละเลิก การสูบบุหรี่การ กินเหล้าเนี่ยเป็นปฐมภูมิการเริ่มต้นของการ ติดยาเสพติดของเด็กในสมัย
คนหัวใจเพชร คือคนที่สามารถเลิกเหล้าและบุหรี่ได้ตลอดชีวิต และถ้าสามารถเลิกเหล้าและบุหรี่ได้ จะเป็นการตัดวงจรปัญหายาเสพติดต่อไป เพราะเหล้าและบุหรี่คือปฐมภูมิแห่งการติดยาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังบอน เป็นองค์กรแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มีการแบ่งปันเงินกองทุนเพื่อที่จะทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เป็นการดำเนินการขับเคลื่อน หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เพื่อเป็นการสร้าง คลังอาหารให้กับชุมชน อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังเยาวชนในพื้นที่ได้ตระหนักถึงการเป็นพลเมืองดี สืบสานกิจกรรมของชุมชนต่อไป การดำเนินงานดังกล่าว กองทุนแม่ของแผ่นดินได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ในด้านการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติด เช่น รางวัลสัปยะอวอร์ด และเข็มเชิดชูเกียรติคนหัวใจเพชร